ต้องใช้คำว่าตัวนี้คุ้มสุดๆอีกแล้วนะคะ กับหูฟังตัวใหม่ล่าสุดจากทาง SoundPEATS รุ่นนี้คือ SoundPEATS Air 3 Deluxe HS นะคะ ตัวนี้มันดีไงรู้ไหมทุกคน นี่เลยมันรองรับนะคะ ในส่วนที่เป็น Hi-Res Audio Wireless นะ ซึ่งถือว่าเป็นตัวแรกของโลกเลยนะคะ ที่เป็นหูฟังในทรงที่เป็นเอียบัดแบบนี้ และแน่นอน codec เนี่ยรองรับนะคะ ในส่วนที่เป็น LDAC อีกด้วย ทุกคนเนี่ยเคยใช้ LDAC มาต้องติดใจแน่นอนเอาเดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีน่าสนใจบ้างขอเริ่มที่ราคาก่อนละกันนะคะ ทุกคนจะต้องอึ้งแน่นอน ตัวนี้ราคาเพียงแค่ 1,990 บาท แล้วเอาระดับหูของอุ้มแล้วกันนะ อุ้มรู้สึกว่าคุณภาพเสียงเจ้าตัวนี้ดีกว่า AirPods 3 นะคะ ซึ่ง AirPods 3 เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 6,790 บาทนะ ประมาณนั้น ตัวนี้ 1,990 บาทเท่านั้นเองทุกคน คุณภาพเสียงดีกว่านะคะ งานประกอบเป็นไงบ้างสำหรับอุ้มเองเนี่ยถือว่าดีเลยนะ ด้วยความที่ตัวมันเล็กนะคะ ก็จะพกพาเนี่ยได้ง่าย และน้ำหนักเบาจริงๆนะ เดี๋ยวอุ้มจะชั่งให้ดูค่ะ ถ้าตัวเคสเนี่ยรวมกับตัวเอียบัดน้ำหนักจะอยู่ที่ 35.8 กรัมเท่านั้น โอ้โหเบามากนะ เอียบัดข้างหนึ่งเป็นไงบ้าง นี่เอียบัดข้างหนึ่งนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ 3.9 กรัมเท่านั้น น้ำหนักเบานะทำให้คุณสามารถจะใส่เนี่ยได้สบายๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวเคสกันดีกว่า เวลาที่เก็บเข้ากับเคสนะ ตัวนี้นะคะจะมากับวัสดุที่เป็นสีดำเงานะ ก็จะติดรอยนิ้วมือเนี่ยค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ แล้วก็จะมีนะคะเป็นไฟแสดงสถานะ มีปุ่มมาให้ตรงนี้ แล้วก็พอร์ตเป็น USB Type C ค่ะ ด้านหลังนะคะ มันจะตัดด้วยสีทองนะ เขียนว่า SoundPEATS นะคะ พอเปิดเข้ามาด้านในค่ะ คุณจะเจอกับหูฟังที่เป็นทรงเอียบัดนะ เหมือนกันทางด้านซ้ายด้านขวาเลย ก็จะมีโลโก้นะคะ สีทองอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน SoundPEATS นะ ตรงนี้สามารถจะควบคุมนะคะ ผ่านการแตะได้นะ ใส่สบายนะคะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูอันนี้ข้างขวานะปึ๊บ แล้วก็ใส่ข้างซ้ายให้ดูปึ้งเบามากทุกคน เวลาที่คุณใส่นะคะ อุ้มเนี่ยใส่เนี่ยออกไปช้อปปิ้งนะ ออกไปข้างนอก เราก็ยังนะคะ สามารถใช้ชีวิตกับชีวิตประจำวันเนี่ยได้สบายๆ ใส่สบายจริงๆทุกคน อันนี้ confirm ให้เลย งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการใช้งานดีกว่านะคะ เราสามารถใช้งานร่วมกับทั้ง iPhone นะ iOS หรือว่าจะเป็น Android ก็ได้ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อว่า SoundPEATS มา เสร็จแล้วค่ะทำการเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาที่หน้านี้ อันนี้จะบอกเลยนะคะว่า status เนี่ยของหูฟังทั้งสองข้างเนี่ยมีแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ แล้วสามารถกดนะคะมาที่ตรงซ้ายสุดตรงนี้ หน้านี้เนี่ยจะมีทั้งเรื่องของ Volume Control แต่จุดสำคัญคือ Equalizer นั่นเอง ตัวนี้นะคะจะสามารถเลือกนะเป็น preset เนี่ยที่เขาให้มานะคะ 8 แบบตรงนี้ได้ เป็น Bass Boost Bass Reduction นะคะ หรือว่าไปถึง Pop Hip Hop อันนี้แล้วแต่แนวเพลงนะคะ แล้วก็แนวสไตล์เสียงที่คุณชอบนะ อย่างอุ้มจะชอบเป็น Bass Boost ค่ะ หรือไม่ชอบไม่ถูกใจก็กด Custom Equalizer ก็ได้ ตรงนี้เนี่ยเราปรับแต่งได้เองเลยนะคะ ว่าเฮ้ยชอบเสียงโทนไหนนะคะ เสียงเบสเสียงแหลมอะไรก็ว่าไปปรับแต่งได้จากตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่จะเลือกเป็น preset แบบนี้มาให้ค่ะ แล้วตัวนี้เองนะคะก็จะมีในส่วนของ game mode คุณสามารถที่จะกดเปิดนะคะ เพื่อที่จะเล่นเกม delay เนี่ยจะต่ำมากๆนะ เวลาที่อุ้มเนี่ยดูพวกแบบซีรีส์ต่างๆนะคะ หรือว่าจะดูแบบ MV คอนเสิร์ตนะ อยากให้ปากตรงๆ หรือว่าเล่นเกมเองก็ตามนะคะ ให้ทำการเปิดนะโหมด game mode ตรงนี้ไว้ แล้วก็ยังสามารถจะปรับนะคะ disable touch key one click เช่นสมมติเอ้ยไม่อยากให้บังเอิญไปโดนเพื่อเข้าควบคุมนะคะ ก็กดปิดตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน แล้วตัวนี้ยังมี in ear detection มาให้ คือทุกครั้งที่อุ้มเนี่ยเอาหูฟังออกจากหู มันก็จะหยุดนะคะ เพลงก็จะหยุดเลยทันที เดี๋ยวอุ้มสาธิตให้ดูละกันว่าเป็นไงบ้างนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะลองกดเปิดเพลง อันนี้อุ้มเปิดเพลงอยู่นะคะ แว็บเดี๋ยวผมใส่หูก่อนนะ ตอนนี้เพลงจะเล่นอยู่นะคะ ตามที่เห็นอยู่ตอนนี้ สมมติอุ้มเอาออกข้างหนึ่งปุ๊บหยุดทันทีนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ทำได้เร็วแล้วก็detect ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังสามารถจะควบคุมนะ ทั้งเรื่องของความดังของเสียง ยกอย่างเช่นนะคะ อุ้มแตะเนี่ยที่หูฟังนะคะ ข้างขวาจะเป็นการเร่งเสียงใช่ไหมอุ้มแตะที่หูฟังข้างซ้ายนะคะ ก็จะเป็นการลดเสียงลงมา เห็นไหมแล้วก็เรายังสามารถจะกดค้างนะคะที่หูฟังได้นะ 1.5 วิประมาณนี้ แล้วมันก็จะเปลี่ยนเพลงไปนะคะ ถ้าเรากดค้างไว้ที่ข้างซ้ายนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนการย้อนกลับนะคะ ย้อนกลับมาเพลงถัดไป หรือว่าย้อนกลับมาตั้งแต่ต้นเพลงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เป็นการควบคุมที่ใช้งานได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วยังสามารถควบคุมนะในเรื่องของการโทรศัพท์นะ รับสายวางสายได้อีกเช่นเดียวกัน
Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us.
โอเค เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนะคะ เสียง Hi-Res นิดนึงละกัน เราคุยกันว่า เฮ้ย เราอยากฟังเสียงเพลงที่มันเป็น Hi-Res จากหูฟัง มันต้องมีปัจจัยอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือตัวหูฟังของเราต้องรองรับนะคุณภาพเสียงระดับ Hi-Res นะคะนี่เป็นเรื่องแรกนะที่สำคัญมากๆ อย่างที่ 2 มือถือของเราต้องรองรับด้วยนะคะ หลายเครื่องไม่รองรับนะ ต้องบอกงี้ ต้องไปศึกษาดูดีๆนะคะ ว่ามือถือที่คุณใช้งานเนี่ยรองรับนะคะ codec ที่เป็น LDAC หรือเปล่านะ อย่าง C44 นะคะ หรือว่า S23 Ultra จริงๆมือถือกลุ่มระดับที่เป็น flagship หลายๆรุ่นนะคะ ก็จะรองรับการใช้งานตรงนี้ iPhone ไม่รองรับนะบอกก่อนนะ อย่างที่ 3 นะคะก็คือตัวเพลงที่คุณฟังอยู่จะต้องเป็นไฟล์เนี่ยที่สามารถจะฟังได้ในระดับ Hi-Res นะคะ ก็มีหลากหลายแอปพลิเคชันให้คุณเลือกใช้ อย่างเองนะคะก็จะฟังใน Tidal เนาะแล้วก็เราสามารถจะดูได้นะคะ ในส่วนที่เพลงที่เป็น Hi-Fi เนี่ยเราก็จะใช้งานร่วมกันนะคะ ระหว่างมือถือที่มีคุณภาพดี คุณภาพเสียงนะคะ ตัวเพลงที่มีคุณภาพดี แล้วก็หูฟังที่มีคุณภาพดีนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นที่มาค่ะของความแตกต่างของหูฟังที่เป็นระดับ Hi-Res นะกับหูฟังที่เป็นหูฟังอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณฟังนะเสียงเพลงจากเจ้าตัวนี้นะคะ รู้สึกยังไงบ้าง เอางี้ก่อน คือตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เบสหนักมากนะคะ ต้องใช้คำนี้ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นหูฟังแบบที่เป็นเอียบัดเนาะ มันก็จะไม่ได้มีการตัดเสียงรบกวนภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราฟังถามว่าคุณภาพเสียงดีไหม ดีมาก ถ้าเทียบกับ AirPods 3 วันนี้ผมบอกไป เสียงดีกว่า เสียงมันอิ่มกว่าในทุกมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงเบสนะคะ คือเบสเนี่ยไม่ได้หนักเป็นก้อนใหญ่มาก แต่ว่ามันกลมกล่อมมากๆนะคะ เสียงสูงเพราะนะ เสียงกลางดีมากๆนะคะ เวทีเสียงเนี่ยถือว่ากว้าง แล้วก็เวลาฟังแล้วมันก็เพลิน ฟังเพลงได้หลายแนวนะคะ ไม่ว่าคุณจะฟังเพลงป๊อปนะคะ เพลงโฟล์กอะคูสติกนะคะ หรือว่าจริงๆเราฟังพวกแบบเคป๊อปอะไรพวกนี้ก็ดีนะหรือว่าเอาไปนั่งดูซีรีส์นะคะ ก็สามารถดูได้นะ ยาวๆเช่นเดียวกันนะคะ เสียงที่เวลาคนพูดสนทนาออกมาเนี่ยใน conversation ต่างๆ เฮ้ยมันดูดีมากๆนะคะ มันแบบฟังแล้วโอเคมากเต็มอิ่มสุดๆไปเลย อันนี้คือประสบการณ์นะคะของเรื่องของเสียงที่อุ้มได้รับจากเครื่องนี้แหละ Did exist, I will still be holding you like this. โอ้โห แล้วพออุ้มใช้งานจริงนะคะอุ้มขอเพิ่มเติมตรงนี้นึงละกัน ด้วยความที่หูฟังเนี่ยที่มันเป็นทรงเอียบัดนะคะ แต่ว่ารองรับคุณภาพเสียงที่เป็น Hi-Res ถามว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้แหละว่ามันแตกต่างกับ In Ear นะคะที่เป็น Hi-Res ไหมความต่างเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วเนาะ ด้วยความที่ตัวหูฟังเองนะคะ มันจะไม่ได้อยู่ในลักษณะที่เข้าไปอยู่ในหูของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราฟังนะคะ มันก็จะมีความแตกต่างกับหูฟังที่ไม่ได้รองรับในส่วนของ Hi-Res เนี่ยอยู่พอประมาณ แต่ว่าจะไม่ได้ไปถึงนะคะกับขั้นที่เป็น In Ear และเป็น Hi-Res อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะ แต่อุ้มรับประกันได้เลยค่ะว่าคุณเนี่ยมาฟังจากหูฟังตัวนี้แล้วคุณจะชื่นชอบแบบอุ้มนั่นเองนะคะ และหลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้ามือถือของเราไม่ได้รองรับการใช้งาน codec ที่เป็น LDAC นะจะยังสามารถใช้งานใน codec อื่นๆได้ไหมนะคะ ตัวนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในส่วนที่เป็น AAC นะคะ หรือว่าเป็นในส่วนที่เป็น SBC นะก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน ตัวหูฟังเองนะคะจะสามารถฟังได้เนี่ยอยู่ที่ 4-5 ชั่วโมงค่ะ รวมเคสชาร์จเนี่ยก็จะใช้งานได้ประมาณ 20 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็การกันน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ IPX4 นั่นเอง อันนี้ก็เป็นความเจ๋งหนึ่งนะคะของหูฟังเนี่ยระดับราคาเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นเองงั้นเดี๋ยวอุ้มพาไป test ไมค์กันนิดนึงละกันนะคะ ว่าคุณภาพไมค์เนี่ยของเจ้าตัวนี้นะของเจ้า Air 3 Deluxe HS นะคะ คุณภาพเสียงไมค์ออกมาเป็นยังไงบ้างเอาไปฟังกัน ตอนนี้นะคะพี่บีมอยู่ในสายแล้วกำลังใช้นะคะตัวAir 3 Deluxe HS อยู่อ่ะอลินเล่าเรื่องไปคอน RS หน่อยเป็นไงบ้าง
ที่ดีก็คือศิลปินเยอะมากเลยนะคะ ตื่นเต้นดีใจได้กลับไปย้อนวัย 90
สนุกไหม
love คุ้มคุ้มสนุกมากมีดังพันกรมาด้วย
เสียค่าบัตรไปเท่าไหร่นะ
เสียค่าบัตร4,500
คุ้มค่าทุกนาที
ถามว่าจำหน้าศิลปินได้ไหม คุ้มค่าทุกนาที แดนกระจาย
แล้วตอนนี้ได้ยินเสียงคมชัดไหม
คมชัดดี
คมชัดดีฝั่งเราก็ถือว่าคมชัดใช้ได้เลยนะคะ คุณภาพเสียงถือว่าโอเคนะสำหรับคนที่จะใช้งานนะคะ ในส่วนของไมโครโฟนก็จะประมาณนี้แหละสรุปเลยแล้วกันนะคะสำหรับใครที่กำลังหาหูฟังที่เป็นเอียบัดนะดีๆสักตัวหนึ่งเฮ้ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ไปจัดตัวนี้ได้เลยนะคะกับ SoundPEATS Air 3 Deluxe HS ค่ะ เพราะมันจะตอบโจทย์คุณทั้งในเรื่องของราคานะ 1,990 บาท จนไปถึงนะคะ เรื่องของคุณภาพเสียงที่ทำได้ดีเกินคาดมากๆนะแล้วก็รองรับในส่วนที่เป็น Hi-Res นะคะ Wireless Audio แล้วก็ยังสามารถใช้งานนะคะ codec ที่เป็น LDAC นะสำหรับมือถือที่รองรับได้อีกด้วย คุณภาพดีนะคะ น้ำหนักเบานะ แล้วก็มีการกันน้ำเนี่ยสามารถจะกันน้ำได้ รวมทั้งนะคะยังใช้งานได้นานนะแบตเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับเองเนี่ยอุ้มประทับใจนะในเรื่องของคุณภาพเสียงที่สามารถทำออกมาได้กลมกล่อมมากๆ เอาเป็นว่าใครที่ลองฟังตัวอื่นแล้ว อยากให้มาลองฟังตัวนี้จริงๆอ่ะทุกคนมันดีมากๆนะคะ วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่กันหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ